จ้ะสวัสดีจ้าแม่นิดดวงเฮงนะคะ วันนี้แม่นิดก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังเมื่อคืน เช้า จะเช้าแล้วเนาะแม่ก็ฝันว่ามี องค์พญานาค มาหา สององค์ ก็จะเป็นสีขาวกับสีดำสีดำก็จะเป็น องค์ใหญ่หน่อย สีขาวก็จะเล็ก มาหน่อย เขา มาบอกให้แม่ไปหาเขา แม่ก็เลยว่า มันไกลเกินก็คือมันไกลเรา ไปไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราไปเขาจะให้โชค แม่3ตัวตรง ก็คือ น่าจะเป็น องค์ปู่ดำเนาะ กับปู่ขาว แม่ก็เลยว่า อยากไป แต่ มันไกล แกก็เลยอยากจะให้แม่มีโชคต้องให้แม่ไปให้ได้ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจYouTube น้องจูนพารวยกับนรินทร์พารวยด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ยังไงแม่ก็ต้องไปเพราะแกอยากให้แม่ไป ก็ ต้องรอติดตาม ว่าปู่ดำจะให้ ตัวไหน ให้แนวทางเป็นตัวไหน ต้องไป ดู นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องจูนพารวยด้วยนะจ๊ะนรินทร์พารวยด้วยค่ะ นะคะ